ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วจมน้ำเนี่ยทำยังไงถึงจะรอดนะ หลังจากที่ผมได้ไปศึกษาไปดูคลิปคนจมน้ำมานะสิบถึงยี่สิบวินาทีแรกเนี่ยจะยังไม่จมนะ จะยังหัวผุดผุดโผล่โผล่พ้นน้ำอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่ายังมีแรงอยู่นะ คือยังดิ้นมั่วไม่มีสติเนี่ยดิ้นเพื่อที่จะขึ้นมาหายใจได้ หลังจากนั้นก็จะจมหายไปเลย เพราะว่าไหนจะสำลักน้ำไหนจะน้ำเข้าปอดนะอ่ะการที่เราจะรอดเนี่ยคือตั้งสตินะตอนที่เรายังมีแรงอยู่เนี่ยยังไม่จมเนี่ยตั้งสติแล้วก็เอาอากาศเข้าปอดเยอะๆแล้วก็นอนหงายเลยทำท่าปลาดาวหายใจเข้าปอดแบบนี้ นอนหงายทำท่าปลาดาวเอามือเอาเท้าลาน้ำไว้แบบเนี้ยยังไงก็ไม่จมดูไว้เหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับในตอนที่มีแรงอยู่เนี่ยนะเอาแรงที่เราจะไปดิ้นมั่วซั่วเนี่ยมาทำท่าปลาดาวนอนหงายนะเอาอากาศเข้าปอด เนี่ยเอามือเอาเท้าลาน้ำไว้เนี่ยแค่นี้เองเนี่ยนะลาน้ำไว้แค่เนี้ยมันก็ไม่จมแล้วเอาดูผมจะลองอยู่นิ่งๆนะ เห็นไหมมือแทบไม่ขยับเลยนะ มันยังลอยเลยเนี่ยนะมือนะมือเนี่ยเวลาเอาลาน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าทำตรงๆแบบนี้นะให้เราปัดน้ำเนี่ยกดน้ำลงไปแล้วทำมือเฉียงๆแบบนี้กดน้ำลงเนี่ยวนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยกดน้ำลงวนอย่างเงี้ยถ้าทำแบบนี้มันมันจะลอยไหมล่ะมันไม่ลอยหรอกกดน้ำลงแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมผมอยู่นิ่งๆเมื่อกี้ยังลอยเลยจำไว้นะครับเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้บ๊ายบาย